ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่สี่แยกห้วยขวางนะครับแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นเทวาลัยพระพิฆเนศสี่แยกห้วยขวางนะครับ นี่เลยเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนเดินเข้าไปที่ สนามกีฬาห้วยขวางนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาจะมีการ ขายของกินนะครับเป็นงาน วันแม่เนาะก็ขายจนถึงวันที่ 12 สิงหาคม 2567 นะครับอันนี้ก็คือถ้าใครมางานนะก็จะ feel นี้เลยเหมือนแบบพอเดินมาก็ออกมาประตูที่เป็น เทวาลัยพระพิฆเนศแล้วก็เดิน อ้อมเข้ามาในตลาดนะครับเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปเรื่อยๆอันนี้คือเป็น บรรยากาศ ห้วยขวางนะฮะ ช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาด้านในเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะ ไป ตรงบริเวณ สนามกีฬาห้วยขวางนะครับ บรรยากาศช่วงค่ำ โอ้ เดี๋ยวเดินตามไปนี่เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้าย ปกติเราจะไปถึงตลาดสดนะครับแล้วก็เดินข้ามตลาดสดแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเลี้ยวตรงซอยตรงด้านหน้านี่เลย ตลาดต่างๆก็เริ่มตั้งแล้วเพราะว่าร้านค้าก็จะเริ่มตั้งสักประมาณ6 โมง 1 ทุ่มอะไรเงี้ยนะครับก็จะเริ่มตั้งร้านขายของ ตอนนี้นะครับเดินเข้ามาด้านในก็จะมาตรงบริเวณสี่แยกแล้วนะครับใครจะเดินไปด้านหน้าแล้วก็ไปเข้าตรงที่มันเป็นตลาดสดก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวซันจะเดินไปทางนี้นี่ ก็คือเดี๋ยวเดินเข้าซอยนี้ไปอันนี้คือที่เราเดินมาจากสี่แยกนะครับอยู่ตรงประชาสงเคราะห์38นะครับเดี๋ยวเดินข้ามถนนแล้วก็ไปซอยนู้นเลย แล้วก็นี่นะครับ เดินยาวๆ ก็คือเราถ่ายแบบว่าตอนเดินมาด้วยเพราะว่าบางคนแบบอาจจะมาไม่ถูกเนาะเผื่อว่าจะมาด้วยรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยแล้วก็จากรถไฟฟ้าจะเดินมายังไงนะครับ ก็ให้ออก รถไฟฟ้าห้วยขวางประตู4นะครับแล้วก็เดินย้อนกลับมาที่เทวาลัยพระพิฆเนศแล้วก็เดินเข้ามาไกลๆเลย เดี๋ยวเดินยาวไป ร้านของกินเริ่มเยอะแล้วเนี่ย ก็คือ เดินมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นดับเพลิงนะครับดับเพลิง ห้วยขวางแล้วก็มีเป็น สถานีตำรวจห้วยขวางนะครับอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ เพื่อที่จะไปบริเวณงานนะครับ นี่เลยมาถึงแล้วนะครับที่ สนามกีฬาห้วยขวางนะครับก็จะเป็นงานวันแม่แห่งชาติเนาะจนถึงวันที่ 12 เดี๋ยวเรา เดินไปดูของกินกัน วันนี้ <laughs> เตรียมถุงผ้ามาแล้วเตรียมถุงผ้ามาใส่ กะว่าซื้อของกินกลับบ้านนะครับ คนเยอะแยะเลยอ่ะ แถวนี้รู้สึกว่ามันจะมีรถสายเนี่ย รถสาย12อะไรผ่านด้วยนะ วินมอเตอร์ไซค์นั่งวินจาก สาย74มีสาย74สาย12อะไรเงี้ยคือถ้าใครแบบว่าไม่อยากเดินมาก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์จาก รถไฟฟ้ามาได้นะครับ ไม่ไกลนะครับ ว้ายว้าย ว้ายนั่งหมา ฮะนั่งหมา โอ้ โอ้ ขนม วิเข้ามาก็เจอถังหูลูเลยทุกคน20 บาท3ไม้50วันนี้ เยอะแยะเลย โอ้อันนี้เป็นแบบว่าไก่กะทินะครับไม้ละ10 บาททุกคน ไก่กะทิไก่กะทิด้านนี้มีเหมือนกัน นี่5 บาท ชิ้นละ5 บาท5 บาท หรือว่า สามารถที่จะมากินขนมจีนนะครับขนมจีนป้าอ้วนลมเก่านะครับ ไหนลองดูโอ้ ขนมจีน หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตก็มีนะฮะ เดี๋ยวลองเดินเนี่ยด้านนู้นรู้สึกว่าจะเป็นของใช้นะครับฝั่งด้านนู้นเลยอ่ะ อันนี้ขนม3ห่อ100โอ้อันนี้เป็นร้าน Slurpee โอ้ยชิ้นละ5 บาท อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ เนี่ยชิ้นละ5 บาทด้านนู้นก็มีเป็นแบบ ข้าวโพด โอ้ นี่ถังหูลู องุ่น มีขนมไทยด้วย โอ้ หอมมาก อันนี้เป็นของดอง อุ้ยเค้กทุกคนเค้กชิ้นละ10 บาทอันนี้มันถ้วยละ25ถ้าเป็นเค้กชิ้นละ10โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ เค้ก ทางด้านนี้ก็มีลูกชิ้นเนื้อนะครับ ไม้ละ10 บาทเหมือนกัน โอ้มาเจอหอยทอด อันนี้หอยทอด หอยทอดห่อละ30นะครับ โอ้ น่ากินเชียว นอกจากหอยทอดแล้วอันนี้มี แหนมหมูโคราชนะครับ ชิ้นละ6 บาท โอ้ ชุบ อ่ะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปในซอยดูก่อนเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนี่มีปลาเผา ชุดละ100 120 140ปลาเผาก็น่ากินนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ตัวใหญ่ๆ อันนี้ส้มตำนะครับ โอ้อันนี้เป็นต้มแซ่บหม้อยักษ์บายโตโต้ อ๋อนู่นด้านในนู่นเขามีแบบต้มเยอะมาก ก็คือต้มด้านในแล้วก็มาเลือกได้นะครับ มีฟรีน้ำจิ้มเนื้อเปื่อยเอ็นแก้วเครื่องในวัวนะครับ น่ากินจะหอมมาก หอมมาก ด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าซูชิ ซูชิ อันนี้ ไข่เต่า โอ้ทาโกยากินะครับลูกชิ้น ไม้ละ10 บาท อ๋อด้านนี้เป็นของ เป็นแบบ อาหารทะเล ของดอง นี่ก็คือเป็นบรรยากาศภายในงานนะครับ มีแบบ ของกินเยอะแยะเลยทุกคนแล้วแต่ว่าเราอยากกินอะไรก็แวะมานี่ โอ้ อันนี้ดักแด้ดักแด้สดดักแด้ทอดถุงละ50 บาท ทางด้านนี้ก็จะเป็น หมูทอดนะครับไม้ละ10 บาท ขนมนมเนย นี่งานวัดสไตล์งานวัดมันต้องมีขนมนี้ เนี่ย เป็นแบบ สไตล์งานวัดต้องมีนะขนมแนวนี้ อ่ะไปเดินดูด้านนี้เด้อ ขนมโป้งเหน่งโป้งเหน่ง แมลงทอดก็มีนะครับ อย่างละ30 2อย่างรวมกัน50 บาทนะครับ โอ้ด้านนี้ก็จะมี นกกระทา นกกระทาหมุนตัวละ30ตัวละ35อ๋อน้ำมะนาวน้ำลำไยนะครับ โอ้ยเราต้องกิน รู้สึกว่าคอแห้งแบบ คอแห้งมากช่วงนี้เสียงจะไม่มาแล้วเนี่ยเราต้องกินน้ำอะไรเปรี้ยวๆ ไก่ย่างนะครับ ด้านนี้แบบว่ามันเกลียวนะครับมีมันเกลียวมีมันเส้นทอดอย่างนี้ด้วยมีแบบทาร์ตไข่ ชิ้นละ10 บาท โอ้โหด้านนี้ก็ผัดหมี่20 บาทครับโอ้ร้านข้าวนะครับกล่องละ20 บาทเท่านั้นเองทุกคนนี่มีไก่ด้วยกล่องละ60เดี๋ยวเดินยาวๆไปด้านนี้ อันนี้เป็นร้านน้ำ อ๋อหรือว่าจะมีโรตีสายไหมก็มานะโรตีสายไหม กะละแมเมืองเพชรบุรีนะครับ35 บาท โอ้มีแบบกะละแมกะทิสด มีข้าวเหนียวแดงพุทรากวน ขนม อันนี้เป็น ปูนาต้มสมุนไพร60 บาทนะครับน้ำปู140นี่อ่องมันปูกระดองละ20อร่อยนะอ่องมันปูเป็นขวดก็มี หรือว่าจะ ปูนาดอง140อันนี้เป็นร้านน้ำโอ้ยกลิ่นปูแบบ ให้ความรู้สึกแบบว่าอยู่นาเลยทะเลดอง ร้านนี้มีโดนัทนะครับ โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ที่นี่ก็มีงานบ่อยเหมือนกันเนาะ จัดงานบ่อย ขนมเครปเย็น เครปโรล เนี่ยทางฮูลู20 20ผลไม้ อ๋อมีแบบ ลูกชุบเห็น3ร้านแล้วนะ สงสัยเราต้องซื้อแล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหม โอ้ยนี่มีแบบมันมี เป็ด50เดี๋ยวเราไปด้านนี้อันนี้เป็นร้านน้ำปั่นแล้วก็ร้านลูกชิ้นนะฮะ ว้าว ของกินเยอะแยะเลย นี่นะฮะนอกจากลูกชิ้นแล้วก็จะมี ปลาหมึกนะครับเอ้ยหมึกย่างนะหมึกย่างพันปี อุ้ยเยอะอยู่นะเนี่ยมีหลายอย่างเนาะ เราชอบแบบส่วนไหนของหมึกแล้วก็เลือกได้เลยนะฮะ
สี่เก้า
และนี่เป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ
1 5
ก็คือแบบมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวมานั่งกินขนมจีนอะไรอย่างนี้ได้นะครับ
ตรวจสอบแนวนอนนะคะ 571 25 ของแท้นะคะในมือดูได้เลยนะมีใครเคยชนหรือไม่
ขนมจีนขนมจีน อันนี้จะเป็นโซนแบบ โซนกิจกรรมนะครับแล้วก็
ตรวจสอบได้เลยนะไฟยังไม่ล้มฟอร์มยังอยู่ครบหลักฐานอยู่ครบทุกลูกอ่ะ
ปาโป่งอะไรเงี้ย อันนู้นน่าจะเป็นแบบ หุยร้านทุกอย่าง10 บาท
ไม่มีใครชนนะคุณพี่ด้านนั้นเลือกรางวัลจ้านี่ชม50 บาท100 บาท 10 บาทไปกันต่อนะคะ
นี่ มีร้านทุกอย่าง10 บาทตรงนั้นด้วย นี่ร้านทุกอย่าง 10 บาท
แล้วก็คือที่6แล้วค่ะเหลืออยู่ไม่กี่คืนแล้วก็รู้กันแล้วอีกแล้วนะคะ
โอ้ เยอะมากเลย ของใช้ นี่ทางนี้ก็คือเป็นโซน
ประมาณ2 ถึง 3เดือนเช่นเคยเนาะรอบนี้กลับมาในรอบ
กิจกรรมนะครับ ทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็อยู่ฝั่งนี้ได้เลย
เนี่ยยกเว้นตั้งแต่ที่นอนสีม่วงตัวนี้ไป ไม่ได้นอกนั้นเลือกได้หมดเลย น้องนั้นเลือกได้หมดเลยชิ้นที่นอนด้านนี้เลือกได้ผ้าห่มด้านนี้แดงนะคะ
ไปเดี๋ยวเราเดินไปด้านนี้ด้านนี้ก็จะเป็น
285 แล้วครับ
หมูนะครับหมูทอด ไก่ทอด โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เห็นแก้มแดงๆนั่งอยู่ด้วยกันสองสาวตายแล้วพี่เล่านี่เอง
อุ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้เป็นแบบเป็นวุ้น25 บาท เนี่ยเดินมาปุ๊บมันก็จะมีแบบว่าหลายอย่างนะทุกคนขนมนมเนยเนี่ยด้านในก็มีถังหูลู่ โซนนี้จะเป็นโซนนอกจะเป็นโซนของกินแล้วโซนในเขาจะเป็นแบบโซน คล้ายๆว่าแบบขายเสื้อผ้าขายของใช้อะไรเงี้ย หมึกย่างไม้ละ20 บาท นี่ของทอดเริ่มต้นที่20 บาท ทางด้านนี้ก็มีนะฮะแกงส้ม50โอ้นะ ร้านน้ำ15 แถม 1อันนี้ก็แบบ เดี๋ยวลองเดิน โหคนเยอะ คนเยอะคนเยอะ มีลูกชิ้น โหเนี่ยคนเริ่มแบบทยอยมาช้อปปิ้งกันแล้วนะฮะ ยำเนี่ยไม้ละ10 บาทยำฟรี ดูด้านนี้ หมึก10 บาท ข้าวหมกไก่ อ๋อข้าวหมกไก่ก็มี โอ้นี่ไงน้ำอะโวคาโดนมสดนะครับ น้ำลำไย เฮ้ยเขามีขนมอันนี้ด้วย เป็นแบบเป็นลูกๆเดี๋ยวลองมาดูทางนี้ นี่ไง เป็นโซนเครื่องเล่นนะครับมีโซนกิจกรรมอะไรต่างๆนานาอยู่ฝั่งด้านนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ โอ้ หมึกนะฮะไข่หมึกไข่หมึก วันนี้ร้านยำ โอ้ ร้านยำ มีไข่ด้วย ไปตอนนี้เราก็พาเดินชมบรรยากาศก่อนนะครับบรรยากาศในงานเดี๋ยวเราก็ค่อยไปซื้อของทีเดียว จะได้ไม่ต้องแบบว่าควักเงินเข้าเงินออกเนาะ ลองดูบรรยากาศเนี่ย ร้านของกิน โอ้ยอันนี้เป็นแบบเคสมือถือ โอ้ เสื้อผ้า จานชาม ไอติม ไอติมอันละ10คนละ10 บาท อ๋อด้านนึงก็เป็นของกินละ อุ้ยมีกล่องจุ่มด้วย กล่องจุ่ม ไปดูกัน อ๋อ ด้านนี้ก็เป็นแบบว่าร้านรองเท้านะครับแล้วก็ถ้าเดินต่อไปก็จะเป็นร้านหมูกระทะ39 บาทนะครับอ๋ออันนี้เป็นเวทีการแสดงอยู่ด้านนี้ทุกคน โอ้มีกุ้งขายด้วย50 บาท100 บาท กุ้ง100 บาท
ตัวแล้วได้เป็นตัวเล็ก
กุ้งตัวใหญ่ๆกล่องละ100ก็มี ไหนดู
เดี๋ยวก่อน
ของขายเยอะอยู่ เดี๋ยวเดินวนเดินวน เดินวนแล้วก็เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งของกินแล้ว โอ้โห โอ้ยอันนี้โอ้ยอันนี้ทุกอย่าง10 บาททุกคน โอ้เสื้อกีฬาเยอะแยะเลยอะ sale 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 feel แบบตลาดนัดเนาะ นี่เสื้อผ้าตัวละ79นี่ถ้าใครมาฝั่งนี้เนี่ยถ้าใครมาฝั่งนี้คือมาทางตลาดนะครับ มาจากตลาดห้วยขวางก็จะเข้าประตูนี้ แต่ถ้ามาเหมือนเราก็จะเข้าอีกประตูหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรา น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งน่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในโซนที่เขาขายของกินแล้ว แล้วก็จะไปซื้อแหละ คิดว่าน่าจะกิน เห็นปลาเผาแล้วก็ อาจจะกินปลาเผาก็ได้ทุกคนเพราะว่า สมมุติแบบปลาเผา140ใช่ไหมสองคนก็ตกคนละ70 บาทก็คือข้าวคนละจานแต่ว่าปลาเผามันก็จะ กินกับแบบขนมจีน อะไรเงี้ยมันก็จะถูกกว่าเนาะ นี่ไป แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อขนมจีนในตลาด12 บาท ไม่ใส่ครับ อันนี้ครับมัน ครับนี่ได้มาแล้วทุกคน <laughs> จะเอาไปกิน กรุบกรุบ เอาไปกินเล่นๆกรุบกรุบโอ้ทางหูลูก อร่อยอ่ะทุกคน <laughs> คือเราอ่ะชอบซื้อเวลาเห็นแล้วก็จะชอบซื้อแล้วก็ ซื้อที่แบบ ไม่ต้องใส่ผงอะไรเนาะ คือกินเปล่าๆอ่ะอร่อยอร่อยมันๆ เดี๋ยวไปซื้อปลากันนี่ตอนนี้เราได้แล้วเรียบร้อยนะครับก็คือได้ปลาเผาแล้วก็น้ำจิ้มนี่ ซื้อเป็นชุดละ140มี120มี100อะไรเงี้ย มีขนมจีนอยู่ตรงนี้ก็มี <laughs> เอาละ ได้ปลาแล้วหนึ่ง ตอนนี้เราก็เดินวนไปวนมา แล้วก็เดี๋ยวจะมาซื้ออันนี้ ซื้อบุญ ทุกคน ว้า เอามะพร้าวครับแล้วก็อันนี้2 อัน ว้าวน่ากินมากเดี๋ยวนะ25 บาทเลยครับ นี่ได้มาแล้วนะครับก็จะเป็นวุ้น ลูกชิดกับ วุ้นมะพร้าว แล้วก็มีแบบเนื้อมะพร้าวอยู่ด้านในด้วย อุ้ย ของกิน คนเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคน นี่ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนเพราะว่า งานเขาก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะอยู่ในสนามกีฬาแบบ พอสมควร ของกินก็จะมีประมาณนี้ไก่ย่าง มีไม้ละ10 บาทหมึกย่าง10 บาท นี่ตอนนี้ได้น้ำมะพร้าวปั่นมาแล้วนะอยู่ที่35 บาทหุ้ยราคาถูกอยู่นะ35 บาทก็แก้วไม่ได้เล็กนะ เนี่ยร้านข้าวร้านอะไรก็มีนะทุกคน หมู ดูบรรยากาศ แสงเริ่มน้อย ไฟเริ่มมา ดูของกิน โอ้ ร้านน้ำร้านนี้50 บาท40 บาท50 บาทโอ้ราคาไม่แพงนะ ก็อยู่ในงานเนาะ ชาเขียว ชาเขียวก็มีชาเขียว40 บาทเองอ่ะ เต็มเลย ร้านของกิน แล้วก็ได้ลูกชุบมาอีกหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็มีแบบร้านขายของอยู่ด้านข้าง นี่จะมีแบบด้านข้างนี่เป็นจุดนั่งกินข้าวกันนะครับ อยู่ในงาน มีแบบว่าโซนของกินโซนเสื้อผ้าแล้วก็ โซนเครื่องเล่นอยู่นะครับ นี่แหละ อันนี้เป็นแบบว่าตลาดแบบ ขายของ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตลาดสดนะครับ ไปต่อกันที่ตลาดสดหน่อยนึงนะก็คือไม่น่าจะไม่ได้เอาอะไรเยอะคือไปซื้อขนมจีน <laughs> ซื้อขนมจีนแล้วก็ออกไปแล้วก็เดินกลับบ้านนะครับ เห็นบรรยากาศ ของกิน เสื้อผ้าเยอะนะเนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับทุกคนสำหรับงานมีจนถึงวันที่ 12 นะครับถ้าใครแบบว่า อยู่ใกล้ๆก็ลองแวะมาช้อปปิ้งซื้อของกินได้นะครับมีเต้นแอโรบิกด้วย ตอนนี้ก็คือเดินจากบริเวณงานนะครับสนามกีฬาห้วยขวาง พอเดินออกมาปุ๊บก็จะมาเจอตลาดนี้พอดีนะครับ คือตลาดกับสนามกีฬาที่จัดงานอยู่ติดกันนะทุกคนแล้วก็เลยแบบว่าซื้อปลาเผา คือ มันก็จะมีแบบว่าอาหารที่ เราอาจจะแบบกินกันเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะตามงาน ก็เลยบอกว่าไม่รู้จะกินอะไรดีมันมีลูกชิ้นมีขนมนมเนยอะไรทั่วไปก็ซื้อขนมมาแบบ อย่างนึง แล้วก็ซื้อปลาเผา เพื่อความ เพื่อสุขภาพ <laughs> ลูกสตอเต็มเลยอ่ะ ด้านนี้ก็ เดี๋ยวไปซื้อขนมจีนอยู่ตรงนี้ซื้ออันละ12 บาทก็พอละมั้งเพราะว่า อันละ22มันใหญ่มากเลยอ่ะ น่าจะกินกันไม่หมด จีน ตอนนี้ก็เดินมาทางแบบตลาดสดโอ้โห ของกิน <laughs> เป็นแบบว่าอาหารทะเลเนี่ยด้านหน้าก็มีอาหารทะเล พามาดูบ่อยแล้วล่ะห้วยขวางเนี่ยไม่รู้จะพาดูอะไรแล้วทุกคน เนาะ โอ้ นี่ อาหารทะเล รวมๆไปเลยแล้วกันเนาะยาวๆพาเดินดูงานวันแม่แบบ แล้วก็ตลาดห้วยขวางอุ้ยเนี่ยของกิน กุ้งหอยปูปลา พริก ตอนนี้เราซื้อถั่วฝักยาว2 กรัมนะครับแล้วก็เป็นผักนะครับไปกินเป็นเมี่ยงปลาเผานะครับที่ซื้อมาจากบริเวณงานนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบริเวณตลาดของสดนะครับ ที่ตลาดห้วยขวางนะ นี่ให้ดูก็คืองานวันแม่เอ็กตลาดห้วยขวางไปเลยทีเดียว <laughs> นี่ประมาณนี้นะครับ ด้านนี้มีปลาด้วย มีปลา ขายปลา เป็นจานนะครับ อ่ะประมาณนี้แหละ นี่ก็คือเดินออกมาจากงานบริเวณ <laughs> โอ้ย โอ้ยน้องแมว เหมียว ไอ้เจ้าแมวนี่คือเจอทุกวัน จะเป็นแมวของพี่เขาขายอยู่ตรงนู้นนะแล้วเขาเอาน้องแมวมาไว้ตรงนี้ แมว เมียว <laughs> และนี่ก็เป็นแบบบรรยากาศงานที่พามาเดินชมนะครับแล้วก็พามาเดินดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างอันนี้คือตลาดห้วยขวางเนาะแต่ว่าตลาดห้วยขวางเราก็อาจจะไม่ได้ถ่ายแล้วเพราะว่าเราพามาดูบ่อยมาก แต่ว่าตลาดห้วยขวางคือมากี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะเพราะว่ามันมีแบบบรรยากาศผู้คนมีร้านของกินอะไรต่างๆนานาเปลี่ยนไปเรื่อยๆฝั่งทางนั้นจะเป็น ทุเรียนนะครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นวัดกุณฑีนะครับวัดห้วยขวางไปเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย